ม่วนหมานฟิล์มเต็มใจนำเสนอ
ห้าที่เที่ยวจังหวัดพะเยาบนเส้นทางเดียวกัน จังหวัดพะเยานั้นอยู่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ เป็นดินแดนที่มีอารยธรรมอันงดงาม และก็มีธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเลยนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาผมนำเสนอใน อี พี แรกนะครับ เราไปเที่ยวถึง สาม จุดด้วยกันแล้ว ตอนนี้ลงจากเขานะครับ เพื่อจะไปอีก สอง จุด เราไปด้วยกันเลยครับ โอ้โห ข้าวโพด แม่เป็นชาวเย้าเนาะ
แม่เป็นย่า
เย้าอ๋อเมียน
เป็นย่า
อุ้ยเมียน อิ่วเมียน
อิเมียน
อ๋อ อิ่วเมียนเนาะ
ขายยาสมุนไพร
อืม อืม จุดชมวิวผาช้างน้อยนี้อยู่ติดถนนเลยนะครับ สามารถมองเห็นผาช้างน้อยได้อย่างชัดเจนเลย สองข้างทางก็มีของพื้นเมืองขาย มีร้านกาแฟตั้งด้วยนะครับ ชมวิว จิบกาแฟ ชิลมากเลยครับ ฮักภูลังกา บริเวณแถวนี้เขาเรียกว่าภูลังกาหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่จุดนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผาช้างน้อย เป็น signature หนึ่งที่เป็นทะเลหมอกสวยๆ เตี้ยๆ และถ้าอยากจะเห็นหมอกยามเช้าก็ต้องมาแต่เช้ามืดเลยนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปไว้ไปดูด้วยกันเลยครับ และจากจุดชมวิวผาช้างน้อยนะครับ เราก็มุ่งตรงไปที่ถ้ำหลวงสะเกินกันเลยดีกว่าครับ ได้ขึ้นเขากันอีกครั้งหนึ่งละ ไปกันเลยครับ นั่นไงครับ ปากทางเข้าถ้ำหลวงสะเกินแล้วครับ อยู่ข้างบนนั่นเลยครับ
เรากำลังจะขึ้นถ้ำหลวงนะครับ ถ้ำหลวงสะเกิน ติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ไม่มานะครับ เขาบอกว่าติดธุระตั้งด่านอยู่ ต้องไปลุยกันเองแล้ว เราคงไม่ติดถ้ำกันนะครับ
การขึ้นเขาในครั้งนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางอยู่ สองสาม คนนะครับ ที่ต่างก็มาเจอกันและก็ตั้งใจจะขึ้นบนถ้ำหลวงด้วยกันนะครับ
วันนี้เราขึ้นเขาหลายดอย
สองยกเลย
สนุกแน่
สามยกละ
อ่ะ
ใช่ครับ เมื่อเช้ามืดเพิ่งไปขึ้นดอยภูลังกามานะครับ และตอนนี้ก็มาขึ้นที่ถ้ำหลวงอีก โอ้โห ตึงและเมื่อยขามากๆเลยนะครับ
เมื่อเช้ามาสองลูกแล้วไง แต่ไม่มีใครขึ้นมาแล้วล่ะ
ถึงแล้วจ้า
ถ้าจะมีแค่ทีมเรานี่แหละ
ข้างบนนั่นไงครับ ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าผมสมกับความเหนื่อยแค่ไหน สนุกกันต่อไป
หยอดนี่ยังจะแกงได้นะ
พื้นที่ดูเหมือนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มาเคลียร์อะไรเลยครับ ไม้ก็ผุเชือกก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ใบไม้ก็ไม่ได้กวาด
ไม่มีใครขึ้นมาแล้วดูแล้ว หลังนี้ก็แล้วกัน
นี่คือความสูง อ้าวคณะสู้ไม่สู้
สู้
มาถึงแล้วนะครับ เฮ้ย มาถึงแล้วครับโอ้โห โอ้นี่เป็นโถงโล่งอย่างนี้นี่เอง
ไปทางนี้อีก อันนี้ใส่แมสแหละเนาะ
อืมใช่กิน
เพราะว่าเป็นขี้ค้างคาว
ขณะนี้เรามาถึง ปากทางถ้ำ ปากทางถ้ำหลวงสะเกินนะครับ แต่กำลังหาทางว่ามันจะไปยังไงนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ได้มาช่วยเราณเวลานี้นะครับ เขาติดภารกิจกัน ต้องมาเที่ยวเอง ใหญ่โตมโหฬาร สุดยอดเลย ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่สองคนนะครับ ที่จะขึ้นไปสำรวจโลก แต่ว่าส่วนที่เหลือก็นั่งกัน อยู่ข้างหลังนู้นละ ขอพักเหนื่อย สรุปว่าเรามาไกลแค่ไหนครับเนี่ย
ขึ้นมา
ไม่ถึง
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเมตรแล้วเนี่ย
ใช่ แต่ว่าไปไม่ถึงฝันนะครับนู่นข้างบนแสงสว่างอยู่ปลายปลายเขานู่น
ปลายอุโมงค์
แต่ว่ามันสูงเกินไป แสงสว่างอยู่ปากอุโมงค์
ขอฝากเจ้าหน้าที่ด้วย
เออ มันยากเหลือเกินมาคนเดียวก็กลัว ตรงนี้ก็จะมีพวกขี้ค้างคาวเยอะมากเลยนะครับ นี่ ถ้ามากวาดขี้ค้างคาวแถวนี้นี่ได้ปุ๋ยขี้ค้างคาวเพียบ
แต่ในที่สุดเราก็พยายามจะเดินไปทางอีกซีกหนึ่งจนได้นะครับ ได้บรรยากาศที่แตกต่างและน่ามหัศจรรย์จริงๆเลยนะครับ
โอ้โห นี่เป็นก้อนหินงอกหินย้อยนะครับ ขนาดใหญ่เลย มองลงไปที่ปากทางเข้า โอ้ย อันนี้เป็นหินงอกนะครับ ขนาดใหญ่เลย สุดยอด
เนี่ยเล็กมาดูนี่
นี่
หินกำมะถันหินนั่นครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ด้านบนนะครับของถ้ำนะ แต่กลิ่นของขี้ค้างคาวเยอะมาก แล้วก็ได้ยินเสียงค้างคาวอยู่ในถ้ำปากถ้ำใหญ่ๆนั่นด้วย
เนี่ยประมาณร้อยเมตรรู้ แสงสว่าง
โอ้นี่ มีแสงสว่าง ส่องเข้ามาด้วยนะครับ ข้างในนี่มืดตึ๊ดตื้อเลย ได้ยินแต่เสียงค้างคาว ร้องกันระงมเลยครับ เต็มเลย
เนี่ยมันก็จะขึ้นไปอย่างเงี้ย
ส่องมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างคาวไหมนู่น
มืดตึ๊ดตื้อ
นั่นนั่นเห็นข้างคาวไหม
ครับเห็นอยู่ แต่วิดีโอมันจับไม่ได้แล้ว
เราสองคนไม่กล้าไปไกลกว่านี้นะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะหลงทาง แล้วก็ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องรีบกลับแล้วล่ะ
ที่เห็นนี่ก็เป็น หินงอกนะ หินย้อย ลงมาไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ สวยมากเลย เป็นก้อนๆ เป็นช่องแสงข้างบนด้วยครับ เจ๋งมาก
ตอนขาลงนี่เราลงค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ สนุกสนานเลยเกือบจะตกเขาเลยนะครับ เลยต้องถอยหลังลงเลยนะครับ
หันเลยหันไปแล้วหันเลย ในที่สุดนะครับ เราก็ลงมา ถึงตีนดอยจนสำเร็จแล้ว เย้
ผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะได้มีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่ดูจนจบครับ